สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องการดูแลระยะวิกฤต ยาโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดเขียวค่ะ การผ่าตัด เอ็ม บี ที เอส เป็นการผ่าตัดแบบประคับประคอง เพื่อแก้ไขปัญหาเลือดไปปอดน้อย ในผู้ป่วยที่มีโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดเขียว เช่น Pulmonary Atresia Univentricular Heart with Pulmonary Stenosis Double Outlet Right Ventricle บางชนิด เพื่อเพิ่มเลือดไปฟอกที่ปอด โดยเฉพาะในรายที่ยังไม่เหมาะสมกับการแก้ไขความผิดปกติของหัวใจได้ทั้งหมด
การรักษาโดยการใส่อุปกรณ์ปิดรูรั่วที่ผนังกั้นหัวใจห้องล่าง การรักษาโดยการใส่อุปกรณ์ปิดรูรั่วที่ผนังกั้นใช้วัสดุปิดรูรั่วผนังกั้นห้องหัวใจห้องล่าง ในระหว่างการตรวจสวนหัวใจอยู่สองชนิด คือ
หนึ่ง The Amplatzer วี เอส ดี Occluder ทำมาจากลวดนิทินอลยืดหยุ่นสูง ทำให้อุปกรณ์นี้ยืดออกได้เกือบเป็นเส้นตรง สามารถคืนสู่รูปร่างเดิมได้เองหลังเคลื่อนผ่านสายสวนเข้าสู่ตำแหน่งรูรั่วแล้ว อุปกรณ์นี้จะมีลักษณะเป็นแผ่นกั้นสองชิ้นที่ยึดติดกันด้วยตัวเชื่อมที่ทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ซึ่งทำให้อุปกรณ์มีคุณสมบัติให้มีเกล็ดเลือดมาเกาะเพิ่มขึ้น โดยแผ่นกั้นที่อยู่ด้านหัวใจด้านล่างซ้ายจะมีขนาดใหญ่กว่าหัวใจด้านล่างขวา แต่มีข้อเสียคือมักจะทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นช้าแบบ Complete Heart Block ตามมา
ค่ะมาในหัวข้อต่อมานะคะ คือหัวข้อ Corkscrew วี เอส ดี Device อุปกรณ์นี้นะคะเหมือนจานสองใบประกบกันนะคะทำจากขดลวดนิทินอลที่เคลือบผิวด้วยทองคำขาว เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับเนื้อเยื่อ ไม่ให้เกิดการละลายของของนิกเกลเข้าสู่กระแสเลือดป้องกันการผุร่อนของลวดนิทินอลในระยะยาวนะคะทำให้เกิดภาพทางรังสีทรวงทรวงอกได้ง่าย มีการใส่เส้นใยรังสังเคราะห์โพลีโพรไพลินนะคะ ไว้ในโครงลวดเพื่อช่วยให้มีเกล็ดเลือดมาเกาะช่วยปิดรูรั่วได้ดีนะคะ ส่วนแกนกลางนะคะจะมีขนาดเล็กแต่แข็งแรงสามารถทนแรงดันที่สูงในหัวใจห้องล่างซ้าย และแสดงและสามารถลดแรงกดบนเนื้อเยื่อรอบข้างได้ค่ะ
การผ่าตัดปิดรูรั่วผนังหัวใจห้องล่าง เป็นกระบวนการศัลยกรรมผ่าเปิดช่องอก เพื่อซ่อมแซมความพิการของหัวใจ ที่เกิดรูรั่วขึ้นอยู่ที่ผนังหัวใจห้องล่าง ที่กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายและห้องล่างขวา
ในหัวข้อต่อมานะคะ คือการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดมีอยู่สองหัวข้อนะคะ คือ หนึ่ง Palliative Surgery นะคะ วิธี Modified Blalock Taussig Shunt คือการทำงานเชื่อมให้เลือดไปยังปอดได้นะคะ แล้วก็ชนิดที่สองนะคะ คือ Corrective Surgery นะคะ โดย Infundibulectomy นะคะ และปิด วี เอส ดี นะคะ
ยาที่ต้องห้ามนะคะ อีฟิเนทรีน และก็ไอโซโพเทอรนอล แล้วก็คาร์ดิแอคไกลโคโซนค่ะ
ค่ะ มาในหัวข้อของการรักษาด้วยยานะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิด คือ ไดอาซิแพมนะคะ เพื่อลดแก้ไข Hypoxic Spell นะคะ และจัดให้เด็กนั่งอยู่ในท่านั่งยองๆนะคะ ส่วนชนิดที่สองนะคะ คือ โพพาโรนอลนะคะ เพื่อลดการอุดกั้นของลิ้น พัลโมนารีนะคะ และ คาร์ดิเอก ไกลโคซิ ไกลโคไซด์นะคะ